สวัสดีจ้ะวันนี้มาเข้าครัวกัน วัตถุดิบมี บาทาไก่นะคะ FC อ้วนๆนี่เราอยู่กันสองคนเราก็กินแค่นี้พอนะพี่นัทจะทำอะไรเหรอ มาดูกันเด้อนะคะแล้วก็มีหอมใหญ่ มะเขือเทศอย่างละลูกเพราะว่า มันไม่ได้ใช้เยอะนะคะ FC เพราะว่าต้มหม้อเล็กนะก็ หอมใหญ่สัก หัวหนึ่ง มะเขือเทศสักหนึ่งลูกหอมใหญ่น่าจะครึ่งหัวพอนะครึ่งหัวก็ได้ นะ ไอ้หนูลืมซื้อเกลือ นี่ ก็ไปก็ลมพัดฉุยๆเห็นไหมนะคะเราก็ต้องทำกับข้าวไว้ก่อนเผื่อฝนตกฟ้าร้องนะคะ FC เนาะ เราก็ กลัวฟ้าเราก็มาทำ นี่อันนี้จะมาต้มให้กิน นี่ เด้ มีหอมใหญ่มีมะเขือเทศ ก็มีเห็ดฟาง นะคะ กว่าจะละกินก็ประมาณ5-6 โมงแต่ต้องทำไว้ก่อน เพราะว่ามันสิเปื่อย นะมันสิเปื่อย นี่ น้ำเดือดเราก็ใส่บาทาไก่ลงไป พี่น่าจะทำแบบนี้นะทำซุปเปอร์ แต่เราจะไม่ เราหม้อเล็กพอเราจะไม่ ปรุงในหม้อนะเราจะปรุงนอกหม้อ เนาะ ก็ทำเหมือนต้มยำนั่นแหละนะ แต่ที่จะใส่น้ำซุปก็คือมะเขือเทศกับหอมใหญ่เนี่ยใส่ลงไปแล้วต้มสักประมาณโอ้จนไก่จะเปื่อยแล้วเนาะเราก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เนี่ยต้มเสร็จแล้วก็ทิ้งได้เลยนะ FC ต้มเสร็จแล้วก็จะไปทำอะไรเราก็ทำ ก็ สำหรับมะเขือเทศกับหอมใหญ่นี่ อย่าเพิ่งไปใส่ตอนนี้นะมันซีเละนะคะให้ ไก่มันเดือดไปสักพักหนึ่งก่อนใกล้ๆจะนิ่มเนาะ แล้วเราค่อยมาใส่พวกนี้ลงไปนะคะ FC ก็ใส่ รสดี ใส่เกลือนะคะไว้ นี่เตรียมเครื่องไว้ก่อน อันนี้ก็เห็ด นะที่ซื้อมาจากตลาด เห็ดมันเป็นน้ำอ่ะ เสียไหม แต่มันก็ยังโอเคอยู่เนาะ ลองดู นี่เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรหลังจากรอไก่ต้มนะคะ FC ซุปเปอร์ตีนไก่ก็มีเครื่องแค่นี้นะคะไม่มากเราก็ต้มไปเรื่อยๆเราต้มแค่นี้พอเพราะเราอยู่กันสองคน นะคะกินไม่เยอะนะคะถ้วยเดียวพอแล้วก็มีต้มมะระเนาะอ่ะระหว่างรอไก่ เรามาทำอะไรง่ายๆกันดีกว่า นี่เด้ FC เด้ ระหว่างรอไก่เด้อนี่เขาก็เริ่มเดือดแล้วใช่ไหมเราก็ต้องเหมือนเดิม ช้อนฟองออก นี่ช้อนฟองออก นี่ ก็ต้มไปเรื่อยๆ นะ ถ้าน้ำแห้งก็ใส่นะคะจนกว่าจะเปื่อยตุ๋นไปเรื่อยๆ ไอ้นี่ที่ทำอยู่ในกระทะอันนี้ก็คือนะคะคือหมูทอดกระเทียม นะคะพริกไทย นะถามว่าทำไมต้องเอาหมูลงมาผัดอย่างนี้ก่อนนะ FC ทำไมไม่หมักหมูไม่ สูตรพี่นัทไม่หมักหมูนะคะ FC เราจะรวนไปอย่างนี้แล้วก็ เราก็จะมาตำพริกไทยกับกระเทียมไว้นะคะ FC ใส่ดังเนาะอันนี้2เมนู ของวันนี้ของบ้านพี่นัทเด้อนะคะ FC ก็มี ซุปเปอร์1ถ้วย นะคะ ต้มมะระนะคะที่ทำกินตอนเย็น นะ ว่างๆก็เลยทำไว้ซะก่อนนะเย็นมาได้ไม่ยุ่งยาก นี่ เราทำหมูให้เป็น อย่างนี้นะ เราจะไม่ ทอดหมู โดยการหมัก นะ เดี๋ยวหนูจะทำให้ดูเด้อนะจ๊ะ รวนหมูจนได้ที่แล้วนะครับอันนี้เป็นสูตรของพี่นัทเนาะ นี่ เราต้องปรุงรอบนอก ใส่พริกไทย กับกระเทียม ลงไป นี่ ลองทำดูนะ ง่ายๆนี่เราไม่ต้องหมัก เราเอาอย่างนี้เลย นี่ ให้มันเหลืองนะเราก็จะใส่น้ำมันหอย ผัดไปเรื่อยๆก่อน ของเราต้องการสูตรนี้นะคะ FC ของเราต้องการสูตรนี้นะคะ ลองทำตามสูตรพี่นัทดูนะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะปรุงให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะปรุงให้ดูจ้านี่ เย็นนี้ไม่มีอะไรทำก็โอ้อยู่บ้านเนาะคิดถึง เดี๋ยวแม่ก็มาหาแล้ว FC นี่มันแม่นะคะก็ทำกับข้าวถ้าแม่อยู่ก็จะทำกับข้าวให้แม่กินเนาะ โอ้ย ไม่เคยทำกับข้าวให้แม่กินนะ FC มีแต่แม่ทำให้กินแม่ไม่เคยกินฝีมือหนูเลยนะเพราะหนูออกมาอยู่กับพี่เพชรเนี่ย หนูก็เพิ่งทำกับข้าวเป็นอยู่กับพี่เพชรเนี่ยแหละ เนาะ นี่แล้วก็จะ ให้กระเทียมกับพริกไทยเหลืองๆเสร็จแล้วเราค่อยปรุงนะคะอย่าเพิ่งไปปรุงตอนนี้ นี่ ส่วนไก่เราเป็นยังไงเนาะเราก็หันมาดูซุปเปอร์ ของเรา นี่หนึ่งถ้วยนะคะยังไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่ เปื่อยเราจะใส่ลงเราต้องคอยช้อนฟองออกนะจ๊ะนะจ๊ะขอบอก ช้อนฟองออกเบาแก๊สลงหน่อย ให้เขาเดือดไปเรื่อยๆเราไปเอาอันนี้มาใส่ได้แล้ว นี่จ้าใส่ไปแล้วจ้ามะเขือเทศ กับหอมแดงมะเขือเทศกับหอมใหญ่นะคะไม่ใช่หอมแดงพูดผิดแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราหันมาทางนี้ฟาบนะสลับ นี่ มันก็เริ่มหอมอันนี้ก็ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะท่านผู้ชม นี่ FC จะสงสัยนะว่าทำไมหมูมันเป็นอย่างนี้นะคะ FC ชิ้นไม่เท่ากันนะคะเพราะว่าเราไปซื้อเศษหมูมานะคะ FC เนาะ นี่นะคะ เราเลยหั่นรวมๆมาเอาละจ้ะ พร้อมแล้วใช่ไหม ใส่น้ำมันหอยจ้า ใส่น้ำมันหอยลงไปจ้า เป็นยังไง ลองดูนะลองดูนะ วันนี้ใครไปกินข้าวนอกบ้านกับแม่ก็กินเผื่อพี่นัทกันด้วยนะจ๊ะใครพาแม่ออกไปกินข้าวนอกบ้าน นี่ใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วนะจ๊ะ เรียบร้อย ตามด้วย รสดีโอ้หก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 ตายแล้วจะเค็มไหมเนี่ยโอเคบ่เค็มดอก นี่ เรายังไม่ได้หากระปุกใส่ ใส่ไปด้วยรสดี จ้าก็รวนไปเรื่อยๆเห็นไหมเขาก็สีแห้งของเขาเอง เราก็ไม่ต้องมาปรุง จ้าตัดด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อย นะเพราะว่ามันสีเค็ม นี่ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อย แล้วก็รวนกันต่อไป เห็นไหม เราไม่ต้องใช้อะไรเลยนะในการทำพริกไทยดำเราอะ FC เราก็จะรวนให้มันจนกว่ามันจะแห้งนะคะ FC เข้าเนื้อ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยดำ ในสูตรพี่นัทเองนะคะ FC นะเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆไก่ก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ FC ทุกคนนะไปกินข้าวกันนะคะเสร็จแล้วจ้ากับข้าวรอบเย็นสวัสดีจ้า